อยากให้ผู้ชายที่คุณชอบหลงรักคุณแบบถอนตัวไม่ขึ้นใช่ไหมวันนี้เรามี ห้า เคล็ดลับเด็ด ที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณแบบหัวปักหัวปำไม่ว่าคุณจะเป็นสาวหวาน สาวมั่น หรือสาวขี้เล่น ก็สามารถใช้เทคนิคเหล่านี้เพื่อดึงดูดใจชายหนุ่มที่คุณต้องการได้ ไปดูกันเลยครับ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงมีเสน่ห์จนผู้ชายตกหลุมรักง่ายๆ วันนี้เราจะมาแชร์ ห้า เคล็ดลับเด็ดที่จะทำให้หนุ่มๆหลงรักคุณจนถอนตัวไม่ขึ้น พร้อมแล้วไปดูกันเลย เคล็ดลับที่ หนึ่ง เป็นตัวของตัวเอง แต่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด สาวๆครับ หนุ่มๆ ชอบคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองครับ แต่ขอเป็นตัวตนที่มั่นใจและดูดีในแบบของคุณ ตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นคนขี้เล่นก็โชว์ความสดใสออกมา ถ้าคุณเป็นคนสุขุม ก็ใช้ความนิ่งให้เป็นเสน่ห์ จำไว้ผู้ชายจะชอบคุณในแบบที่คุณเป็น แต่ถ้าคุณมั่นใจและพัฒนาให้ดีขึ้น เขาจะยิ่งหลงรักคุณมากขึ้น เคล็ดลับที่สอง ฟังให้เป็น ใช้ภาษากายให้เป็น รู้ไหมครับว่าผู้ชายมักจะหลงรักผู้หญิงที่เข้าใจเขามากที่สุด ทำอย่างไร ตั้งใจฟังเวลาที่เขาพูดให้ความสนใจจริงๆ ใช้ภาษากาย เช่น สบตายิ้ม และพยักหน้าเบาๆ ถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาพูด ให้เขารู้สึกว่าเราสนใจจริงๆ แค่ฟังและเข้าใจเขาก็จะเริ่มรู้สึกดีและผูกพันกับคุณมากขึ้นแล้ว เคล็ดลับที่สาม ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญ หนุ่มๆทุกคนอยากรู้สึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่ในสายตาผู้หญิง วิธีง่ายๆ ขอคำแนะนำจากเขา เช่น เธอว่าเสื้อตัวนี้สีไหนสวยกว่ากัน ให้กำลังใจเขาในเรื่องที่เขาฝันฉันเชื่อว่าเธอทำได้นะ ขอบคุณเขาเวลาที่เขาทำอะไรให้ขอบคุณที่ดูแลฉันนะ เมื่อเขารู้สึกว่าเขาสำคัญสำหรับคุณ เขาจะไม่อยากปล่อยคุณไปไหนแน่นอน เคล็ดลับที่สี่ มีเสน่ห์แบบธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามเกินไป การพยายามทำให้เขาชอบมากเกินไป อาจทำให้คุณดูไม่น่าสนใจนะครับ ทำอย่างไร เป็นธรรมชาติ หัวเราะในแบบของคุณ ใช้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ มีความสุขกับตัวเอง แล้วเขาจะรู้สึกดีไปกับคุณด้วย เสน่ห์ของผู้หญิงที่แท้จริง คือการเป็นตัวเองและมีความสุขกับตัวเอง วิธีสร้างความคิดถึง อย่ารีบตอบแชทเร็วเกินไป หายไปบ้างให้เขาคิดถึงคุณเอง ส่งข้อความน่ารักน่ารักในเวลาที่เขาไม่คาดคิด เมื่อคุณเป็นคนที่ขาดไม่ได้ในความคิดของเขา เขาจะหลงรักคุณแบบถอนตัวไม่ขึ้น เป็นยังไงบ้างครับสาวๆ เคล็ดลับ ห้า ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองนำไปใช้ดู แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนสาวของคุณด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ